วันนี้นะครับชวนกันเก่งยกแก๊งของเรานะครับ ก็ยังอยู่กับเพื่อนๆแก๊งเดิมและก็อาจารย์ปรีชาอยู่นะครับ
อาทิตย์นี้เราจะเรียนการทำดาบอาลาดินกันครับพร้อมหรือยัง อ่าเอาเลย คราวนี้ง่ายๆครับลูปเดียวพอ ต่อไปพับขึ้นมาพับมาประมาณนี้ จับสองมือบิดทันที อ่า
มีอย่างนี้แล้วมันจะเป็นดาบได้ยังไงอะครับผมยังไม่เห็นเลยครับ
อ่าใจเย็นครับ ทำเหมือนเมื่อตอนที่เราเริ่มทำตอนแรกคือบิดทีละลูป ครบสี่แล้วเอาปลายไปสอดเข้าในห่วงนี้ ต่อไปเราก็จะดึงเข้าไปอีก
แค่นี้พอไหมครับอาจารย์
เข้าไปเยอะเกินไป ค่อยๆหมุนมันขึ้นมา จนมันได้เป็นดาบอาลาดิน
บองกู
ใช้ได้แล้ว
เสียบไขมัน
อ่าพอก่อนพอก่อนเดี๋ยวเราจะทำยีราฟกันต่อครับนักเรียน เริ่มต้นหนึ่งสองสามแล้วก็เอาสองกับสามมารวมกันตอนนี้เราก็ได้หน้ายีราฟออกมาแล้ว จากหัวก็เป็นเป็นอะไรครับ แล้วก็เอาสองกับสามมารวมกันเหมือนเดิม
คุณครูครับช้าๆหน่อยครับผมตามไม่ทันครับ
โอเคโอเค เอาอึด
ไขมันสะเทือน
อึด อึดอึด
เพื่อนๆครับผมไม่อยากให้แตะเลยครับแตะแล้วมันตกใจวูบไปวูบเลยนะครับ
ยีราฟในธรรมชาติเนี่ยตัวมันไม่ยาวนะเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเวลาบิดลำตัวเนี่ยสั้นลงหน่อยนึง ต่อไปขายาวเหมือนเดิม แล้วก็รวมกันเหมือนเดิม นี่คือยีราฟของน้องภูนะครับ
สวัสดีครับ
อยากจะทำอะไรกันอีกครับ ทุกคนทำได้แน่ๆแต่เราจะลองลองทำอีกอย่างหนึ่งให้ได้ก่อนเพราะเป็นพื้นฐานการบิดที่สำคัญเพราะฉะนั้นคราวหน้าอาจารย์จะสอนทำดอกไม้
ดีมากเลยนะครับเพราะว่าเราจะได้เอาไปทำให้เพื่อนนะครับเป็นของขวัญและก็ประหยัดตังค์นะครับถ้าอยากรู้ว่ามันจะออกมาเป็นแบบไหนก็ต้องติดตามดู
ในช่วง ชวนกันเก่งยกแก๊ง
เฮ้
เห็นไหมเพื่อนครับเพื่อนๆไม่ยากเลยที่เพื่อนอยากเอากลับไปลองทำที่บ้านก็ได้นะครับไม่ยากครับ